สวัสดีครับ ผมอภิชาติประกันโดนใจครับ สมาชิกระดับหนึ่งของศรีกรุงโบรกเกอร์ การศึกษาปริญญาตรีครับ เคยเป็นพนักงานบริษัทเอกชนมาประมาณ สิบ ปี เป็นตัวแทนบริษัทประกันชีวิต และก็เป็นนายหน้าของศรีกรุงโบรกเกอร์ เป้าหมายของชีวิตผมก่อนทำธุรกิจ ผมมีเป้าหมายอยู่ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถทำงานได้ อยากมีเวลาอยู่กับครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ภรรยาและคุณลูก อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง และเป็นมรดกสืบทอดให้กับลูกและครอบครัวไม่ต้องลำบากครับ ผมจึงค้นหาวิธีที่จะทำให้ได้เป้าหมายทั้ง สาม ข้อนี้ครับ จึงมาค้นพบกับบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ ข้อมูลประวัติของศรีกรุงโบรกเกอร์โดยคร่าวๆ บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นทุนจดทะเบียนเริ่มต้นที่ หนึ่ง ล้านบาท โดยคุณศรีกรุงอรุณสวัสดิ์และคุณดวงพรอรุณสวัสดิ์ ปัจจุบัน บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัด บริหารงานโดยคุณพงษ์ธวัฒน์ ก้าวสัมพันธ์ และคุณดวงพรอรุณสวัสดิ์ โดยมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินการธุรกิจนายหน้าประกันวินาศภัยต่างๆ อาทิเช่นครับ บริษัทประกันรถยนต์ ประกันอัคคีภัย มารีนและขนส่ง อุบัติเหตุส่วนบุคคล การเสี่ยงภัยทางธุรกิจ เพิ่มเติมนะครับ ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับนายหน้าประกันชีวิต เพื่อเป็นการรองรับการขยายตัวของธุรกิจประกันภัยที่เข้ามามีมากมายในสังคมปัจจุบัน ปัจจุบันบริษัทจึงได้เพิ่มทุนการจดทะเบียนเป็น สาม ล้านบาท และ สี่ ล้านบาท ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตามลำดับ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี ความมุ่งมั่นพัฒนาบริษัทศรีกรุงจำกัด จึงได้ก้าวสู่ความเป็นผู้นำอันดับต้นๆ ของโบรกเกอร์ประกันที่มีเบี้ยประกันสูงสุดของประเทศ โดยยึดหลักการในการทำงานภายใต้สโลแกนครับ เบี้ยถูกคุ้มครองดี บริการเยี่ยม ถามว่าทำไมต้องเป็นธุรกิจศรีกรุง แผนการตลาด เอ็ม จี เอ็ม มาทำความรู้จัก ทำความเข้าใจครับ มาดูกันครับ ทำควบคู่กับงานประจำได้ สร้างรายได้ไม่จำกัด ไม่ต้องมีทำเล ทำได้ทุกที่ หมายถึงว่าไม่ต้องมีหน้าร้าน เรามีอุปกรณ์สื่อสาร โทรศัพท์ มีอินเทอร์เน็ต สามารถส่งไลน์ สามารถติดต่อกับลูกค้าได้ เราก็สามารถทำงานนี้ได้ครับ ไม่มีความเสี่ยง ใช่ครับ ไม่มีความเสี่ยง เพราะเราไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ทำได้ ถูกครับ ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงาน ก็มีผู้ดูแลหรือพี่เลี้ยงอย่างผม คอยประสานงานให้ ไม่ต้องมีใครมากำหนดเวลาทำงาน เวลาทำงานสามารถกำหนดเองได้ครับ ว่าเราสะดวกช่วงไหน เวลาไหน หรือถ้าไม่สะดวกครับ ก็สามารถใช้ชีวิตตามที่ต้องการ ถูกต้องครับ เราสามารถอยู่ที่ไหนก็สามารถทำงานได้ เราอาจจะไปเที่ยวก็สามารถรับงานลูกค้าแล้วก็ให้บริษัททำตามขั้นตอนของกระบวนการรับประกัน หลังจากเราแจ้งงานไปเรียบร้อยแล้ว เวลาโอนเงินก็โอนเงินเข้าบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ รายได้เกินกรอบเวลาและความสามารถของเรา เปลี่ยนจากธุรกิจเสริมเป็นธุรกิจหลักในอนาคต ลงทุนน้อย รายได้แบบ Passive Income มาดูครับ สาม ช่องทางสร้างรายได้กับศรีกรุง หลังจากสมัครกับบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์แล้วเป็นสมาชิกนะครับ เราจะมี สาม ช่องทางที่สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองนะครับ มาดูกันครับ ซื้อใช้ได้ส่วนลด ได้รับส่วนลดตลอดชีพ จากการซื้อประกันวินาศภัย ไม่ว่าจะเป็นรถเรานะครับ เราสามารถซื้อใช้ได้ในราคาส่วนลด แล้วก็รถญาติพี่น้องที่มีนามสกุลเดียวกัน ก็สามารถซื้อใช้เป็นส่วนลดได้ ขายปลีก รับค่าคอม สามารถหักส่วนลดค่าคอมได้ทันที มีระบบขายประกันออนไลน์ ตรงส่วนนี้นะครับ ถ้าเราคิดว่าเราอยากมีรายได้ตรงนี้ เราสามารถที่จะสอบบัตรนายหน้า เพื่อที่จะเป็นนายหน้ามืออาชีพ เราสามารถเปิดร้านได้ แล้วก็ขายออนไลน์ได้จากตรงนี้นะครับ ต่อมาครับ สร้างทีมรับ Passive Income ไม่บังคับยอดขาย ตำแหน่งขึ้นแล้วไม่ลง ตรงนี้เป็นข้อดีของระบบศรีกรุงนะครับ สามารถขายเองได้ สามารถขายหักคอม รับส่วนลดได้ แล้วก็สามารถสร้างทีมแนะนำเพื่อนบอกต่อด้วยระบบ เอ็ม จี เอ็ม แนะนำบอกต่อให้เพื่อนมาซื้อในราคาส่วนลดตามข้อที่หนึ่งได้ครับ ในตรงนี้ถ้าเกิดเราสร้างทีมก็ไม่ได้บังคับยอดตำแหน่งก็ขึ้นแล้วขึ้นเลย ไม่ต้องมาทำยอดหรือปรับตำแหน่งใหม่นะครับ จะอยู่ในตำแหน่งนั้นเลย ได้รับส่วนลดตรงส่วนนั้นเลย เรามาดูกันนะครับว่าทำไมเราถึงจะต้องมาขายประกันรถ รถในประเทศไทยมีจำนวนทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ล้านคัน หรือจะเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี ทางบริษัทศรีกรุงมีบริษัทประกันมากมายที่สามารถรองรับลูกค้าตรงนี้ได้ และจำนวนรถที่มากแบบนี้ เราสามารถที่จะมีรายได้จากตรงนี้ได้ เรามีบริษัทที่สามารถนำเสนอขายมากกว่า สี่สิบห้า บริษัท ลองคิดดูนะครับว่าแต่ละบ้านเนี่ยอาจจะมีรถมากกว่า หนึ่ง คันหรือ สอง คันหรือ สาม คัน ตรงนี้จะเป็นส่วนลดให้กับทางลูกค้าได้ หรือว่าเราจะไปขายเองได้ อันนี้แล้วแต่สมาชิกจะไปต่อยอดนะครับ มาดูต่อครับ มาดูครับว่ารถหนึ่งคันต้องมีเอกสารสำคัญอะไรบ้าง รถหนึ่งคันในแต่ละปีนะครับ จะต้องมีอะไรบ้าง มาดูกันครับ หนึ่งครับ พรบ ถ้าไม่มีไม่สามารถต่อทะเบียนได้ สองครับ ป้ายทะเบียนก็เช่นกันครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ต่อพรบก็ไม่สามารถต่อป้ายทะเบียนได้ เป็นเอกสารยืนยันการเสียภาษี ถ้าไม่มีก็โดนปรับเช่นกันครับ สามครับ ประกัน มาดูต่อครับ ประกันภาคสมัครใจ คุ้มครองทั้งคน คุ้มครองทั้งคนและรถยนต์ ตัวประกันภาคสมัครใจนะครับ ก็จะคุ้ม ก็จะคุ้มครองในเรื่องของตัวรถ ประกันภาคสมัครใจจะแบ่งออกเป็นประเภทหนึ่ง ประเภทสอง ประเภทสาม ประเภทสี่ และประเภทห้า เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปเริ่มต้นฟังกันคร่าวๆ มันจะได้ไม่เยอะมากเกินไป นอกจากบริษัทของเราจะขายประกันรถอย่างเดียวนะครับ และขายประกันเบ็ดเตล็ดด้วย ขายทุกอย่างครับ ตอนนี้ศรีกรุงโบรกเกอร์ยังขายประกันชีวิตหลายบริษัทนะครับ จะมีอาริอัน ชับ กรุงเทพ ซัมซุง อาคเนย์เมืองไทย แอ็กซ่า ฟิลิป เอ็ม บี เค ไลท์ เอฟ ดับเบิลยู ดี โตเกียวมารีน และยังมีเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับศรีกรุงประกันชีวิต ถ้าคุณสมัครที่นี่แล้วนะครับ คุณสามารถขายได้ทั้งทางฝั่งของประกันชีวิต ถ้าคุณสมัครสมาชิกเข้ามาแล้ว คุณก็สามารถซื้อได้ทั้งประกันรถและประกันชีวิต และประกันต่างๆ ในราคาส่วนลดสมาชิกครับศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ มีสาขามากกว่า สี่สิบห้า สาขาและจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีครับ ถ้าเบื้องต้นนะครับ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ต้องการติดต่อนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาทางผมได้ ผมยินดีให้ข้อมูลแล้วก็ประสานงานให้ครับ มาถึงขั้นตอนเช็คเบี้ยแจ้งงานง่ายๆนะครับ อธิบายแผนการตลาดเบื้องต้นคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เอกสารที่ใช้ในการเช็คเบี้ยแจ้งงานมี สาม อย่างนะครับ อย่างแรกรายการจดทะเบียน รายการจดทะเบียนจะหน้าตาแบบนี้นะครับ สอง กรมธรรม์ประกันรถยนต์เดิม ตามตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้ครับ และหน้าบัตรประชาชนของเจ้าของรถในการเช็คเบี้ยจะมี สาม แบบนี้นะครับ แล้วก็แจ้งมาว่าต้องการซ่อมห้างหรือซ่อมอู่ ชอบบริษัทไหนเป็นพิเศษไหม เดี๋ยวแจ้งเข้ามาในไลน์นะครับ ส่งข้อมูลมา แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะเปรียบเทียบมาให้ว่าแต่ละบริษัทเบี้ยถูกหรือแพงยังไง เจ้าหน้าที่รับข้อมูลแล้วจะส่งเบี้ยมาให้ครับ เพื่อเปรียบเทียบให้กับลูกค้า เราก็ส่งข้อมูลเบี้ยประกันนี้ให้กับลูกค้า ลูกค้าก็เลือกมาครับ เตรียมข้อมูลในการเช็คเบี้ย ก็ตามที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ ก็คือข้อมูล ข้อมูลในรายการจดทะเบียนครับ ก็จะมีข้อมูลรถยนต์ ยี่ห้อรถยนต์ ปี จดทะเบียนรถยนต์ ซี ซี หรือน้ำหนักรถยนต์ลักษณะการใช้งาน ก็จะมีตามนี้นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมครับ บริษัทประกันที่ต้องการซ่อมอู่ซ่อมห้าง ตรงนี้จะง่ายครับ ถ้าถ่ายหน้ารายการจดทะเบียนของลูกค้ามา ก็จะครอบคลุมตรงนี้เลย เพียงแต่ถามว่าข้อมูลเพิ่มเติม บริษัทประกันต้องการซ่อมอู่หรือซ่อมห้าง หรือว่าต้องการที่เดิม ส่งข้อมูลเช็คเบี้ย เลือกบริษัทประกันที่ต้องการ หลังจากได้รับข้อมูลจากลูกค้าและส่งให้เจ้าหน้าที่เช็คเบี้ยเรียบร้อยแล้ว ทางเจ้าหน้าที่จะส่งเอกสารการเช็คเบี้ยให้เรานะครับ เปรียบเทียบมาว่าแต่ละบริษัทบริษัทมีบริษัทไหนที่ลูกค้าต้องการบ้าง ก็จะทำสรุปมาให้แล้วก็ส่งตัวนี้เข้าไปให้ลูกค้าดูและให้ลูกค้าเลือกครับ มาดูวิธีการคำนวณเบี้ยเพื่อรับส่วนลดครับ อันนี้ผมเพื่อรับส่วนลดสมาชิก ตรงนี้ผมทำมาให้เป็นไกด์ไลน์คร่าวๆนะครับ มาดูกันครับ Toyota Altis เบี้ยประกันชั้นหนึ่ง เบี้ยประเภทหนึ่ง วิริยะประกันภัย สองหมื่นสองพัน บาท และต้องการซื้อพรบด้วยประเภทหนึ่ง ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พรบส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ไม่ตายตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ผมทำมาให้ดูเป็นตัวอย่าง มาดูกันครับ ประเภทหนึ่ง เบี้ย สองหมื่นสองพัน สูตรนะครับ สูตรในการคำนวณก็คือ ศูนย์จุดเก้าสามศูนย์เก้า สองหมื่นสองพัน คูณด้วย ศูนย์จุดเก้าสามศูนย์เก้า จะได้เป็นเบี้ยสุทธินะครับ แล้วก็เอามาคูณค่าคอม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอามาคูณส่วนลดสมาชิก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้ส่วนลดสมาชิก สามพันเจ็ดสิบเอ็ด บาท เบี้ยประกันที่ต้องส่งเข้าบริษัท สองหมื่นสองพัน ลบ สาม พันเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาท นี่คือส่วนลดคร่าวๆนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนพรบครับก็เข้าสูตรเดิม พรบหกร้อยสี่สิบหก บาท จะเป็นพรบรถเก๋ง คูณด้วย ศูนย์จุดเก้าสามศูนย์เก้า เบี้ยจะได้เบี้ยสุทธิที่ หกร้อย บาท ต้องเอามาถอดทุกครั้งนะครับ ศูนย์จุดเก้าสามศูนย์เก้า จะออกมาเป็นเบี้ยสุทธิ ส่วนลดแล้วเอามาคูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนลดสมาชิกพรบจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บาท เบี้ยที่ต้องส่งเข้าบริษัท หกร้อยสี่สิบห้า ลบ เจ็ดสิบสอง ก็จะเป็นยอดโอนเข้าบริษัทที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดสองหนึ่ง บาทครับ หลังจากลูกค้าเลือกบริษัทเรียบร้อยแล้ว ส่งงานพร้อมหักคอมหรือชำระเข้าบริษัท พร้อมแนบสลิปโอนเข้ามาด้วยตามตัวอย่างเลยครับ โอนเข้าบริษัทแล้วแต่บริษัทที่ท่านเลือกว่าท่านต้องการโอนเข้าบริษัทไหน ว่าท่านต้องการโอนเข้าธนาคารไหน โอนเข้าธนาคารแล้วส่งสลิปเข้ามา เลือกได้เลยครับว่าต้องการโอนเข้าบริษัทไหน ต้องการโอนเข้าธนาคารไหนของศรีกรุงโบรกเกอร์ หลังจากโอนแล้วได้สลิปแล้วส่งสลิปเข้ามาให้เจ้าหน้าที่ และแจ้งที่อยู่จัดส่งวันคุ้มครอง และเอกสารหน้ารายการจดทะเบียน บัตรประชาชนเจ้าของรถ เบอร์โทรตรวจรถ เข้ามาด้วยครับ หลังจากแจ้งงานแล้วก็สามารถเข้ามาดูข้อมูลได้จากช่องทางของบริษัทนะครับ ก็จะมีขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขั้นตอนเข้ามาดูได้ครับ ไม่ยากสามารถโหลดกรมธรรม์อะไรได้ สามารถโหลดกรมธรรม์และวันแจ้งงานข้อมูลการจัดส่งเอกสารได้ครบถ้วนจากระบบของศรีกรุงโบรกเกอร์เราครับ สี่ ครับ แผนการตลาดศรีกรุงโบรกเกอร์ เรามาดูแผนการตลาดของศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ มาดูกันเลย แผนการตลาดของศรีกรุงโบรกเกอร์จะมีระดับตำแหน่งดังนี้ครับ ถ้าสตาร์ทเริ่มต้นที่สมัครใหม่ครับ จะเริ่มที่ระดับ หก สมาชิกครับ Member หลังจากมีบัตรนายหน้าแล้วก็จะเป็นระดับ ห้า หัวหน้าขยายงาน ระดับ สี่ ผู้จัดการขยายงาน ระดับ สาม ผู้อำนวยการบริหาร ระดับ สอง ผู้อำนวยการอาวุโส ระดับ หนึ่ง รองกรรมการฝ่ายบริหาร ระดับต่อไปครับ Gold รองกรรมการฝ่ายบริหาร แพลทินัม รองกรรมการฝ่ายบริหาร Diamond รองกรรมการฝ่ายบริหาร Diamond Plus Diamond Plus รองกรรมการฝ่ายบริหาร Beyond รองกรรมการฝ่ายบริหาร Prime รองกรรมการฝ่ายบริหาร แต่ละตำแหน่งนะครับ ขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่มีตก แล้วก็เรื่องของการขึ้นปรับระดับยอดไม่ได้เยอะครับ ในระดับชั้นแต่ละระดับ ถ้าตรงนี้นะครับจะเป็นระบบของ เอ็ม จี เอ็ม ในการสร้างทีม ถ้าเกิดเราจะสร้างทีม บุคคลภายในทีมที่มีการแจ้งงานเข้ามา ก็จะสามารถดันเราขึ้นไปด้วยครับ แต่เราต้องอยู่ระดับที่สูงฝ่า เช่น เราอยู่ระดับ ห้า เราทำยอดภายใน สาม เดือน หรือว่าทีมงานขายแต่ละคันมาภายใน สาม เดือน ได้ สามแสน บาท หรือว่าทำหรือว่า สอง อาทิตย์ ขายได้ สามแสน บาท รวมยอดกันแล้ว ตัดจ่ายเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถปรับระดับเป็น สี่ ได้เลยครับ มาดูกันนะครับว่าแต่ละระดับส่วนลดสมาชิก และค่าแนะนำอย่างไรบ้าง อันนี้ผมจะอธิบายให้อย่างละเอียดนะครับ มาดูครับระดับ หก ระดับ หก ก็ไม่บังคับยอดครับ ก็สมาชิกซื้อใช้เป็นส่วนลดของตัวเอง ใครที่เป็นสมาชิกสมัครแล้วก็อยู่ระดับ หก ไม่บังคับยอด แล้วก็ส่วนลดก็มาตรฐานของระดับ หก จะมีตารางให้ครับ ถ้าสมมุติว่าระดับ หก ไปแนะนำใครมา ก็จะได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือยอดที่ถอดแวตแล้วของเบี้ยประกันทั้งหมด เช่น เบี้ยประกัน เบี้ยประกันของบริษัทแห่งหนึ่ง สองหมื่น บาท ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ สองหมื่น บาท เบี้ยประกัน เบี้ยประกัน สิบแปด ล้อ หนึ่งแสน บาท ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสน บาทที่ถอดแวตแล้ว ถ้าไม่เข้าใจนะครับ ทักข้อมูลเข้ามาสอบถามผมได้ ผมยินดีตอบคำถามทุกคำถามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือไม่ใช่ทีมงานก็ไม่เป็นไรครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ ยินดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรารู้สึกว่าการขายประกันเป็นสิ่งที่ดี เราสนใจที่จะสอบบัตรนายหน้า ก็ติดต่อผมเข้ามาเหมือนเดิมครับ ผมจะดูที่สอบให้ หรือจะโทรเข้าไปที่สาขาแต่ละสาขาของศรีกรุงโบรกเกอร์ ก็สามารถเช็คได้ แต่ถ้าเป็นทีมงานนะครับ ผมอยากดูแลครับ ก็สอบถามผมมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ให้ด้านล่าง ขั้นตอนของการสอบบัตรนายหน้า ก็เดี๋ยวแจ้งอีกทีครับ หลังจากสอบบัตรนายหน้าแล้วครับ ก็จะปรับเป็นระดับ ห้า ได้ส่วนลดมาตรฐานบวกเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ ค่าแนะนำถ้ามีทีมงานแนะนำมาเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ รวมกับค่าตำแหน่งนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ เริ่มขายมาเรื่อยๆ แล้วอาจจะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น หรือว่าทีมงานเพิ่มมากขึ้น ทีมในองค์กรสมมติมีในองค์กรหรือว่าสมาชิกที่อยู่ระดับ หก ซื้อใช้กันมากขึ้น แล้วมีคนสมัครเข้ามาอยู่ในทีมเรามากขึ้น เช่น ลูกค้าซื้อคันละหมื่น สามสิบ คันก็ยอด สามแสน ภายใน สาม เดือน รวมๆกันนะครับ ในทีมงานหรือว่าเราขายเองด้วย ได้ สามแสน ก็สามารถปรับขึ้นมาเป็นระดับ สี่ ขึ้นมาเป็นระดับ สี่ ผู้จัดการขยายงาน ด้วยหลักเกณฑ์การปรับระดับเบี้ยประกัน สามแสน บาท ภายใน สาม เดือน ก็สามารถขึ้นมาเป็นระดับ สี่ ได้ มาดูส่วนลดมาตรฐานครับ ก็จะเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ บวกกับค่าแนะนำเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูอีกครับ ถ้าอยากเป็นระดับ สาม ก็ทำยอดภายใน สาม เดือน เก้าแสน ส่วนลดมาตรฐานเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมกับค่าตำแหน่งแล้วเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ระดับ สอง ครับ ยอดภายใน สาม เดือน สองล้านเจ็ด ส่วนลดมาตรฐาน ห้าจุดห้า บวกค่าตำแหน่งอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ระดับ หนึ่ง ครับ เบี้ยประกันภายใต้องค์กร หก ล้านบาท ภายใน สาม เดือน ส่วนลดมาตรฐานอยู่ที่ หก เปอร์เซ็นต์ ค่าแนะนำอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูต่อครับ ระดับโก รองกรรมการฝ่ายบริหาร เบี้ยภายใน สาม เดือนภายใต้องค์กร สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสอง ล้านบาท ส่วนลดมาตรฐาน หกจุดสองห้า เปอร์เซ็นต์ ค่าแนะนำอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเห็นนะครับ ค่าแนะนำก็คือคนที่แนะนำติดตัวเรา เราจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่การที่จะปรับระดับให้ขึ้น แต่ละระดับภายใต้ขององค์กรเราและยอด และยอดขายของเรารวมกับยอดขององค์กรให้ได้ตามจำนวนหลักเกณฑ์ของบริษัท ก็จะสามารถปรับขึ้นได้ครับ แพลทินัม รองกรรมการฝ่ายบริหารภายใน สาม เดือนครับ ยอด ยี่สิบสี่ ล้านบาท ส่วนลดมาตรฐานบวก หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อไปผมจะไม่พูดค่าแนะนำแล้วนะครับ เพราะว่าค่าแนะนำเนี่ยติดตามตัวเนี่ยจะได้ตลอดเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาดูครับ ไดมอนด์ รองกรรมการฝ่ายบริหาร สี่สิบแปด ล้าน ส่วนลดมาตรฐาน หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไดมอนด์พลัส รองกรรมการฝ่ายบริหาร หนึ่งร้อย ล้าน ส่วนลดมาตรฐาน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บียอนด์ รองกรรมการฝ่ายบริหาร สองร้อย ล้าน ส่วนลดมาตรฐาน เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พาม รองกรรมการฝ่ายบริหาร สี่ร้อย ล้าน ส่วนลดมาตรฐาน เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทุกตำแหน่งนี้มีคนทำได้แล้วครับ แผนการตลาดคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าทีมงานหรือว่าผู้ที่สนใจสอบถามผมเข้ามาส่วนตัวได้ครับ ผมยินดีตอบทุกคำถาม มาดูต่อครับ เงื่อนไขของโครงสร้างแผน เอ็ม จี เอ็ม ของศรีกรุงโบรกเกอร์ มาดูกันครับ ระดับสมาชิก ตำแหน่งปรับขึ้นแล้วขึ้นเลย ไม่มีตกครับ ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดจากยอดสุทธิของการขายของลูกทีมติดตัวเท่านั้น ตามที่ผมแจ้งไว้ตั้งแต่แรกครับ ว่าถ้าเราแนะนำใครเราก็ได้ค่าแนะนำจากเขา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ติดตัวเรา ค่าบริหารสายงานคิดจากส่วนต่างของลูกทีมที่มีระดับต่ำกว่าในสายงานนั้น การแยกสายงานเมื่อลูกทีมมีระดับเท่ากันหรือสูงกว่า ไม่สามารถนำยอดการแจ้งงานมานับเพื่อปรับระดับ ดึงสายงานคืนได้เมื่อระดับสมาชิกสูงกว่าลูกทีม ถ่ายโอนผู้รับผลประโยชน์ กรณีเสียชีวิต หรือผู้ล้มละลาย ตรงส่วนนี้ครับ ถ้าเราทำงานไปแล้วเราอยู่ระดับที่มีค่าสายงานที่ค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็น ห้าหมื่น หรือ หนึ่งแสน บาท ถ้าเป็นกรณีเสียชีวิตหรือล้มละลายครับ สามารถโอนย้ายผลประโยชน์ส่วนนี้ไปให้กับผู้รับมรดกได้ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสายงานครับ นี่คือกฎเหล็ก สมัครแล้วสมัครเลย อยู่ด้วยกันครับ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสายงานได้ ก็มาถึงสุดท้ายแล้วนะครับ ผมครับทีมงานประกันโดนใจ โดยบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ ปรึกษาสอบถามข้อมูลจะดูแลให้เป็นพิเศษครับ เบอร์โทรที่สอบถามหรือติดต่อได้นะครับ ผมอภิชาติปรีชา โทรครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณพรนิภาปรีชาครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม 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 แปด สาม ศูนย์ ยินดีมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ